กินไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมา ดีดี้ก็ดูแลย่าไหวอยู่แล้ว
โทรศัพท์อยู่ไหน
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองครอบคลุม โรคร้ายแรง โรคทั่วไป รวมถึงโรคระบาด แม้ความเสี่ยงเพิ่มตามอายุมากแค่ไหนก็อุ่นใจยาว คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ถ้าเจ็บป่วยนอนพักรักษาตัว ก็เข้าถึงการรักษากับโรงพยาบาลชั้นนำได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องสำรองจ่าย จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต